ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปาพน Channel ครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ซึ่งอยู่ใน map ของ Squid Game ซีรีส์สุดฮิตนั่นเองครับเพื่อนๆ โอ้โห เกิดมาปุ๊บนี่ก็มาอยู่ในโรงนอนเลยนะครับ ช่างเหมือนในซีรีส์อย่างมากเลยล่ะ เอ๊ะตรงนั้นคนเขาไปมุงอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวผมลองเดินไปดูก่อน เฮ้ย ออกไม่ได้ เอ้า ต้องจ่ายตังค์ซะงั้น งั้นไม่เป็นไรดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะลองหาทางไปทางอื่นแล้วกันนะ เผื่อมีทางออก ตามคนนี้มาละกัน ชึบ เฮ้ย อยู่ไหนวะ เข้าไปทางนี้เนาะ นั่นไง เจอบันไดแล้วครับทุกคน ขึ้นด้วย ขึ้นด้วยทุกคน รอผมด้วยสิ เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ ผมรู้สึกว่าทางเดินขึ้นบันไดเนี่ย เฮ้ย เขาสร้างเหมือนในซีรีส์มากเลยนะครับเนี่ย ดูดิ โคตรเหมือนอะ สุดยอด เดินขึ้นก่อนนะ เฮ้ย ทำโอเคอยู่นะ ข้างหน้านี่อะไรเนี่ย อ้าว นี่มัน map สนามเด็กเล่นนั่นเองครับทุกคน โอ้โห เหมือนจริงๆด้วย
ตอนนี้หมดเวลาที่จะเลือกทีมแล้วนะครับ
ว้าว สุดยอดเลย สำหรับ map สนามเด็กเล่นเนี่ย ผมคิดว่าทำได้เหมือนในซีรีส์มากๆเลยครับ สุดยอดเลยอะ ว้าว เล่นสไลเดอร์ก่อนนะครับ <laughs> เฮ้ย ผมเห็นเหมือนมีทางออกนะ เดี๋ยวเราลองเปิดไปดูกันดีกว่าครับ ชุบ อะไรเนี่ย ดาว สามเหลี่ยม ลองลงไป เอ้ย อ้าว ตายเฉย โอ้โห สำหรับการเกิดใหม่นี้ก็เหมือนอยู่ในซีรีส์เป๊ะๆเลยนะ อยู่ที่กลางโรงนอนครับทุกคน เอาล่ะ ต่อไปก็เป็นด่านสะพานกระจกนิรภัยนะครับ โอ้โห ผมคิดว่าเหมือนในซีรีส์มากๆเลยล่ะ ดูดิ เกมนี้คือเกมข้ามสะพานกระจกนิรภัยครับทุกคน กระจกแต่ละคู่ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้า แบ่งออกเป็นกระจกธรรมดาและกระจกนิรภัยครับ กระจกนิรภัยจะมีความแข็งแกร่งมากพอ ถึงขั้นรองรับน้ำหนักคน2คนได้ แต่ถ้าเกิดเป็นกระจกธรรมดาเนี่ยจะแตกทันทีเมื่อมีคนไปเหยียบครับ ผู้เล่นทุกท่านต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ ว่ากระจกไหนคือกระจกธรรมดาและกระจกนิรภัย เมื่อผู้เล่นผ่านกระจกทั้ง 18 คู่แล้ว ก็จะถึงฝั่งแล้วก็ผ่านด่านนี้นั่นเองครับ แล้วคราวนี้ก็เป็นตาผมบ้างนะครับอีย่า โอ้ย กระจกบานแรกผมเลือกฝั่งซ้ายนะ แล้วบานต่อไปผมจะเลือกไปทางขวานะครับ เพราะเห็นมีคนยืนอยู่ ย่า เอ้ย เอ้ย ตะเลิด อ้อย ล่วงเลย เฮ้ย ตายเลยครับทุกคน โอเค สำหรับ map นี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเข้าไปเล่นดูนะ อาจจะเหมือนเราอยู่ในซีรีส์ Squid Game ก็เป็นได้ครับ